สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักของคุณ คนที่ทราบลัคนาชัดเจนรับชมได้เลย คนที่ไม่ทราบเวลาเกิด ใช้วันเดือนปีเกิด ดูตามราศี คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ตุลก็สามารถรับชมได้ สามารถจะดูควบคู่กันได้เลยทั้งศาสตร์ไทยและก็ตะวันตกนะคะ โอเค ชาวตุลเรามาดูกัน ในตอนนี้ภาพรวมความรักของคุณค่ะ จะเป็นไปในทิศทางใด ลัคนาราศีตุลไพ่ใบแรก Free yourself ปลดปล่อยตัวเอง ถึงเวลาที่คุณจะได้ควบคุมชีวิตของตัวเองแล้ว Calling in your soulmate เรียกหาเนื้อคู่ของคุณ คำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบรับ คนที่คุณไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ที่คุณเคยไปขอมานะ คำอธิษฐานของคุณนั้นได้รับการตอบรับจากโชคชะตา และ Let go of control issue ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆ คลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ อาจจะมีประเด็นกันในเรื่องที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ปล่อยไปเลยนะคะ ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆ คลี่คลายไปตามที่ควรจะเป็น Healing Family Issue เยียวยาปัญหาครอบครัว และ Keep an open mind เปิดใจไว้ คู่รักของคุณอาจจะแตกต่างจากความคาดหวัง และ Make the effort ความพยายาม ความรักที่ยิ่งใหญ่ขอให้เชื่อฟังคำแนะนำ เนี่ย ความหมายของไพ่เลยนะคะ นะ ความรักนี้นะคะ และใต้สำรับค่ะ Worth waiting for มันคุ้มค่าที่จะรอคอย เวลาอันศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานในความสัมพันธ์ของคุณ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ชาวตุลนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กลางกันก่อน ความรักของชาวตุลภาพรวมความรักค่ะ สิบดาบสิ้นสุดความเจ็บปวดและเก้าถ้วย คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เขาใช้ชีวิตโสดมานาน เพราะมีปมในอดีตนะคะ แต่ว่าสิ้นสุดน่ะ สิบดาบคือการที่เขาสามารถที่จะ move on ออกมาจากพลังงานลบๆเก่าๆได้ ที่ทำให้ตัวเขาอาจจะไม่กล้าเปิดใจกับคุณนะ จนคุณจะต้องไปขอร้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้นะคะ เนี่ยนะ คนคนนี้นะคะ ดูเหมือนจะยากนะ แต่ขอให้คุณเปิดใจเอาไว้ค่ะ บางทีคนรักของคุณนั้นเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ อาจจะไม่เป็นเหมือนภาพลักษณ์ที่เขาเปิดเผยหรือว่าแสดงให้คุณได้เห็น แต่เชื่อเถอะว่าความรักครั้งนี้น่ะนะ คุ้มค่าที่จะเสี่ยงและคุ้มค่าที่รอคอยนะคะ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยวางไปนะคะ ในตอนนี้คุณอาจจะกำลังยึดติดกับคนคนนี้มากๆเลย แต่การยึดติดในความรักนั้นทำให้โศก การยึดติดในความรักนั้นทำให้กลัว ละความยึดติดเสียได้ก็ไม่ต้องโศกไม่ต้องกลัวนะคะ ความรักของชาวตุลเป็นเช่นไรค่ะ ไพ่ใบแรกห้าดาบ มีในเรื่องของคำพูด บางครั้งคุณกับเขาในตอนแรกที่ได้รู้จักกันนะคะนะ มีคำพูดที่ทำให้กันและกันเสียใจ อาจจะไม่ลงรอยกันขัดแย้งกัน เหมือนเป็นคู่อริน่ะนะนะคะ ความรักของคุณอาจจะมาจากคนที่เคยขัดแย้งกันมาก่อนนะคะ The Sun สิ่งแวดล้อม แต่คุณก็ไม่ได้ยี่หระนะคะ ต่อให้จะขัดแย้งกันกับความสัมพันธ์ แต่คุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้ในแบบของคุณค่ะ The Sun สิ่งที่มุ่งหวัง สี่เหรียญ คนคนนี้ก็หวงแหนคุณตั้งแต่แรกแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะ นะ ที่มีปัญหากันเถียงกันเรื่องหึงหวงหรือเปล่า นะคะ ในช่วงแรกที่ได้รู้จักกันทำไมเขาหวงคุณขนาดนั้นล่ะ นะ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นความสุขของเขา Knight of Swords การ take action ไพ่อัศวินถือดาบ คนคนนี้ตอนที่เข้าหาคุณน่ะ เหมือนเป็นพลังงานของความรักที่รีบร้อน รีบเร่ง Love bombing นะคะ ราชินีถือไม้เท้า พลังงานชาวตุล คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่หน้าตาดี คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัส ทำงานเก่ง เป็นคนที่ใครๆอยู่ใกล้ๆ หรือได้พูดคุยด้วยก็รู้สึกมีความสุข คุณเป็นคนที่มีชีวิตชีวา ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงหวงแหนคุณนะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง สี่ไม้เท้า ไพ่อนาคตอันใกล้ ชาวตุล คนรักของคุณเนี่ย คนที่คุณรอคอยเนี่ยค่ะ Worth waiting for เนี่ยนะ เขาเป็นคู่กับคุณอยู่แล้ว The Sun สี่ไม้เท้า หนึ่ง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  พลังงาน Twin Flame สี่เหรียญ เขาทั้งห่วงคุณ แล้วรักคุณหมดหัวใจ อยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า คนคนนี้รู้สึกแปลกๆไหมคะ ว่าตั้งแต่ได้เจอกันต่อให้คุณจะขัดแย้งกัน แต่คุณก็รู้สึกถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์น่ะ คุณสามารถที่จะฝากความหวังไว้กับความสัมพันธ์นี้ได้ และตัวของเขาก็เป็นพลังงานของคนที่จริงจังชัดเจนกับคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ เขาอาจจะพูดถึงเรื่องการแต่งงาน ไม่ใช่ว่าขอแต่งงานตั้งแต่แรกนะ แต่อาจจะบอกคุณว่าเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนนะคะ เหมือนกับจะไปเปรยให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้ในท้ายที่สุดแล้วคืออะไร แบบนั้นน่ะนะคะ อัศวินถือถ้วยการสารภาพรัก เขาอาจจะช้าหน่อยนะ คนคนนี้นะคะ กับการที่เขาจะเปิดเผยหัวใจออกมา เขาอาจจะกลัวที่จะสูญเสียคุณหากทำอะไรรีบเร่งเกินไป หรือว่าในช่วงแรกคุณอาจจะเบรกเขาไว้ก่อนนะ คุณอาจจะบอกเขาว่าให้ช้าลงนิดหนึ่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบร้อนนะ คนคนนี้ก็เลยอาจจะเป็นพลังงานที่กล้ากล้ากลัวๆที่จะเข้าหาคุณ แต่ใจเขานะคะ รีบเร่ง ใจเขาร้อนนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนใจร้อนนะ คนในความสัมพันธ์นี้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า แต่ต่อให้เขาจะพยายามช้าลงกับคุณแค่ไหน ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้นมันมันถลำไปแล้วน่ะ เขาหยุดหัวใจของเขาที่มีต่อคุณ หยุดความรักที่มีต่อคุณไม่ได้อีกแล้ว คุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยค้นพบ คนที่เขาเคยเจอ The Sun เนี่ยไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะคิดถึงเรื่องการแต่งงานกับคุณแล้วหวงแหนคุณอยากจะผูกมัดคุณแบบนี้ได้ยังไง เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะเป็นพลังงานที่เข้าไปเยียวยาใจเขา Healing Family ไปเยียวยาตัวตนที่เป็นเด็กภายในของเขานะคะ นะคะ หกดาบ ความคิดที่เขาซ่อนไว้คือการเดินทาง หากตอนนี้เป็น long distance love หากคุณเป็นความรักทางไกลที่อยู่ไกลกัน เขาอยากเดินทางมาหาคุณมากๆเลย นะ อัศวินถือเหรียญ มีแต่การเปิดเผย การสารภาพรัก การ take action ทุกๆอัศวินออกมาหมดแล้ว เรามาดูกันไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ไพ่ห้าดาบอยากบอกอะไรค่ะ ห้าดาบ โอ้โห The Empress ชาวตุล The Sun The Empress สี่ไม้เท้าสี่เหรียญ คนรักคุณเขาไม่รู้จะรักคุณมากกว่านี้ได้ยังไงแล้วอะ The Empress คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยค่ะ มากับ The Sun มีเกณฑ์นะชาวตุลนะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยที่สามารถที่จะมีบุตรได้นะ เขาอยากมีลูกกับคุณนะคนคนนี้เนี่ย เขาอยากให้คุณเป็นเป็นศรีภรรยาและเป็นแม่ของลูกเขาค่ะ เชื่อเถอะว่าเขาต้องเคยพูด เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณว่ามีลูกกันไหมแบบนี้นะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่เขาจะพูดถึงเรื่องของการที่เขาอยากมีลูกนะ หรืออาจจะส่งอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเด็กๆ คลิปเด็กๆ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการแต่งงานสีไม้เท้า การมีลูก การที่อยู่กับคนรักแบบภรรยาตั้งครรภ์อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นทรายสัญญาณน่ะ ที่ส่งมาให้คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เขาชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะ ชัดเจนในการที่เขาเปิดเผยความรู้สึก แต่เขาเหมือนพยายามที่จะยั้งตัวเองเอาไว้ คุณคือคนที่เขาตามหาคือศรีภรรยาในอุดมคติ หากคุณเป็นชาย ชาวตุล คุณรู้สึกว่าใจคุณน่ะไม่อาจจะหยุดรักเธอได้อีกแล้ว ทำไมไพ่ใบแรกถึงเป็นไพ่ของห้าดาบ คุณขัดแย้งกันยังไงให้รักกันขนาดนี้ คุณทะเลาะกัน คุณหยุมหัวกันยังไงให้จิตใจของคุณไปตกอยู่กับคนคนเดียวได้ขนาดนี้ เขาเข้ามาสอนอะไรคุณ เขาบอกอะไรให้กับคุณ ทำให้คุณเห็นถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต การสร้างครอบครัว การที่อยากจะเดินทางไปหาคนที่หวงแหน คนที่รักใคร่ เพราะอะไร เพราะเธอคือความสุขของคุณอย่างล้นใจเลยใช่หรือเปล่า จิตวิญญาณของคุณกำลังบอกอะไร คนคนนี้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรคุณไป จิตใจคุณเปลี่ยนไป ความคิดทัศนคติของคุณเปลี่ยนไปนะคะ เธอทำให้คุณรู้สึกว่า เธอคล้ายๆกับคุณแม่ของคุณน่ะ พลังงาน The Empress เป็นพลังงานของความเป็นแม่นะคะ เก้าเหรียญ ในช่วงแรกหรือในตอนนี้ที่ยังไม่มีสถานะอะไรกัน แต่คุณมองภาพเธอไปเป็นภรรยาคุณแล้ว ชาวตุลที่เป็นชายนะคะ หากคุณเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่นะคะ คุณเป็นคนที่เฉิดฉาย คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบ พลังงานนี้ใช่เลย ที่เขาหาเรื่องทะเลาะกับคุณ ที่เขาพยายามแกล้งคุณหรือบูลลี่คุณพูดหยอกล้อ หรือว่าแหย่คุณอะเป็นเพราะเขาถูกใจคุณมากๆ เขาเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณเป็นโสด แล้วคุณรู้สึกแปลกใจว่าคนคนนี้ทำไมถึงจู่โจมคุณมากขนาดนั้น เพราะพลังงานของคุณเฉิดฉายมากเลยชาวตุล เขาพยายามที่จะหาเรื่องคุยกับคุณนะ บางครั้งบางทีถูกใจคุณบ้างไม่ถูกใจคุณบ้าง แต่พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ยิ่งคุณเป็นแบบนี้ เขายิ่งรู้สึกอยากจะผูกมัดคุณให้รวดเร็วเลย เขาอยากจะ take action เขาอยากจะทำอะไรให้ให้มัน สิ้นสุดความโสดของคุณน่ะนะคะ สิบถ้วยนี่ไง เห็นไหมล่ะ สิบถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนรักที่เจอแล้วคู่แท้ คนที่จะอยู่กันไปจนแก่เฒ่า เขามองเห็นอนาคตครอบครัวที่มั่นคง ในช่วงเวลาที่เขามีคุณ จิตใจของคนรักของคุณเขามั่นคงมากๆ The Sun อยากบอกอะไรค่ะ The Sun หนึ่งถ้วย รักแท้ ดูสิคะ คุณเป็นรักแท้หนึ่งเดียว คุณเป็นความรักที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของเขาอะ เขาอาจจะเคยมีความสัมพันธ์มานะ ไม่ใช่ไม่เคยหรอกนะคะ แต่ว่าไพ่ The Sun และ Eight of Cups ออกมาเนี่ย พระอาทิตย์และหนึ่งถ้วยเนี่ยนะคะ คุณคือความรักที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นกับเขา ถ้าคุณคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะต้องเคยพูดประโยคนี้กับคุณ คุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยพบเจอ You are the best เขาอยากจะเปิดเผยความรู้สึกของเขาจะแย่แล้วเนี่ย มันจะระเบิดออกมาแล้วค่ะ จุกอกแล้วนะ Devil ดูสิคะ พลังงาน Devil คนคนนี้เขาลุ่มหลงเขาเสน่หาคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้นนะ เราไม่เคยหลงใครแบบนี้ด้วย เขาพยายามที่จะช้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาพยายามที่จะรั้งตัวเองเอาไว้ พยายามที่จะบอกช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย คนนี้แหละใช่แล้ว ช้าๆหน่อย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่ใจเขา คิดไปถึงไหนตอนไหนแล้ว การแต่งงาน การมีลูก การอยู่กับคุณ คิดไปถึงอนาคต การสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน พลังงาน Devil การยึดติด การผูกติด การหมกมุ่น ชาวตุลอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่กล้าเปิดใจ เพราะพลังงานใบแรกคือพลังงานของการปลดปล่อยตัวเอง คนคนนี้เขาพยายามที่จะเอาชนะใจคุณในทุกวิถีทาง หากเขารู้ว่าคุณไม่ชอบอะไรที่รวดเร็วหรือจู่โจม เขาก็พยายามจะช้าลง แต่เขาหยุดตัวเองไม่ได้น่ะ นะ เขารู้สึกว่าเหมือนกับคุณเป็นคนที่ฟ้าประทานมาให้เขา อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ ที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ได้สมหวังกับคุณ เขากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะแสดงความรักเปิดเผยความรู้สึกที่เขามี มันมากล้น มันล้นถ้วยเลยนะคะ ไพ่ Devil พลังงานของชาวมังกร สิบเหรียญ คุณดูสิ สิบถ้วย สิบเหรียญ เนี่ย คนที่คุณคบหาด้วยตอนนี้เนี่ยนะคะ ฟังไพ่ไปก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร คนที่คุณก็รู้ว่าใคร แน่นอนอ่ะ ถ้าเป็นความรักใหม่ ไม่มีทางที่จะฝันไปถึงขนาดนั้นน่ะ คุณต้องรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ นะคะ นะ เขาต้องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ พลังงาน Devil เนี่ย ออกมาขยายหนึ่งถ้วยและสิบเหรียญ เขาไม่ได้เพ้อถึงใครเลยนะ ชีวิตเขามีแต่คุณ แค่คุณแล้วก็คุณ The Empress เนี่ยยังไงก็เป็นที่รัก คุณเกิดมาเพื่อเป็นที่รัก คุณได้เป็นสุดที่รักอยู่แล้วล่ะ นะ กับคนคนนี้เนี่ย เขารักคุณหมดทั้งหัวใจเลยค่ะ สี่เหรียญอยากบอกอะไร สี่เหรียญ ความหึงหวง หวงแหน การเก็บรักษา King of Swords คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในความรักมากพอสมควรอยู่เลยนะ นะคะ จนเขาไม่คิดว่าเขาจะไปหลงรักหรือไปลุ่มหลงใครได้อีกแล้วเนี่ย คนคนนี้เนี่ย ดูลักษณะเขานะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนเย็นชานะ ภายนอกนะคะ ดูเหมือนจะนิ่งๆ แต่นั่นเป็นเพราะความรู้สึกที่เขาต้องพยายามที่จะเก็บซ่อนเอาไว้ ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณอึดอัดนะคะ นะ พลังงาน King of Swords คนที่ตั้งใจแล้ว ตั้งใจจริง มุ่งมั่น อยากจะทำให้สำเร็จ และนี่ก็คือความรักที่เขาปรารถนา หนึ่งดาบ ชัดเจนค่ะ นะคะ คนคนนี้อยากจะปกป้องคุณ คุณคือของรักของหวงนะคะ ของเขาน่ะ สุดจะหวงห่วงคุณหนึ่งเหรียญ คุณดูสิ พลังงานคุณเก้าเหรียญ พลังงานเขาที่มีต่อคุณหนึ่งเหรียญ แล้วสิบเหรียญก็ออกมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย ใต้ ใต้เดวิล คุณดูนะคะ ชาวตุล เขารักคุณหมดใจ ทั้งใจและหมดใจ หมดชีวิตเขาให้คุณ คนคนนี้น่ะ เขาเติมเต็มคุณได้ทุกอย่าง พลังงานของคุณเป็นเก้าเหรียญ คุณก็เติมเต็มเขาส่วนที่เขาขาดหาย ส่วนตัวคุณอะไรที่ขาดหายไป คนคนนี้ให้คุณได้ทั้งหมดแหละ เขาจะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณ เขาจะไม่ได้เป็นพลังงานที่มาสูบพลังงานที่ดีจากคุณ แต่เขาเข้ามาเป็นส่วนที่ขาดหาย เหมือนเป็น last piece ชิ้นส่วนสุดท้ายที่หากันจนเจอ แล้วความชัดเจนขึ้นมาขนาดนี้นะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบ คุณเอาไปเลยใจทั้งดวง คุณไปนั่งขัดสมาธิเล่นอยู่ในใจเขานอนตีลังกาเล่นอยู่ในหัวใจอยู่ในความคิดอยู่ในความรู้สึกของเขา มีทั้งความปรารถนาความรัก การอยากจะลงเอยแต่งงานอยากมีลูกกับคุณ โอ้โห พลังงานความรักหลังจากนี้ไปภาพรวมชาวตุล ดีเกินจะบรรยาย ไม่รู้ว่าพูดโอ้โหมากี่ครั้งแล้ว <laughs> นะคะ โอเค Knight of Swords อยากบอกอะไรชาวตุล Knight of Swords ค่ะ การ take action อย่างรวดเร็ว Chariot ไพ่ของชาวกรกฎ คนที่กำลังจะได้รับชัยชนะหรือการเดินทางนะคะ การเดินทาง มองว่าเป็นการเดินทาง ชัยชนะนั้นได้อยู่แล้วล่ะ ต่อให้ <laughs> ต่อให้ไม่มีไพ่หกคทาขึ้นมา แต่แค่นี้ก็ชนะแล้ว ชนะเลิศเลย ยืนหนึ่งเลยนะคะ การเดินทางค่ะ นะ รักทางไกล เดี๋ยวเขาจะมาหาคุณนะคะ สิบไม้เท้า ในตอนนี้งานหนักหน่วงนะคะ มีงานหนักอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมีหัวใจรักที่ภักดีเพียงคุณ King of Cup เขารักคุณค่ะ แล้วเขารู้สึก เขารู้สึกว่าความรักที่มีมัน มันอัดอั้น มัน มันจะถึงขีดจำกัดที่เขาจะเปิดเผยออกมาได้แล้ว มันล้นหลามความรู้สึกน่ะ สิบไม้เท้ากับ King of Cup เขารักคุณจนล้นหัวใจออกมาแล้วนะคะ นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมากมายเหลือเกิน คุณไม่รู้หรอกว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน สิ่งที่คุณรู้ยังน้อยไปด้วยซ้ำว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะนะคะ ราชินีถือไม้เท้าอยากบอกอะไร อ่ะ สองใบออกมา คนคนนี้ไม่มองใครแล้ว จริงๆ คนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีนะ ชาวตุลคนรักของคุณนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีโดดเด่น เขาอาจจะมีคนติดตามเยอะๆ เดอะสตาร์นะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดัง เป็นคนหน้าตาดีเลยแหละเนี่ย แล้วสี่ถ้วย แต่เขาไม่ใช่คนที่รักใครง่าย อย่างที่บอกนะคะ พลังงาน King of Swords เป็นคนที่มีประสบการณ์ในความรักนะคะ เขาตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องเสมอ แล้วก็เป็นคนที่ เรื่องมากนะ เรื่องมากในความรักนะคะ นะคะ คือไม่ได้ง่ายกับใคร เป็น perfectionist สี่ถ้วย ต่อให้ถ้วยจะวางอยู่ตรงหน้านะ สามถ้วยเนี้ย เขาจะเลือกใครก็ได้นะจริงๆนะ แต่ว่าเขาเลือกแค่คุณ รักแค่คุณ หนึ่งถ้วยที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ที่เขายังจับต้องไม่ได้ ที่ ที่เป็นคุณเนี่ยนะคะ คนที่เขาปรารถนา มีแค่คุณที่เขารอคอย ถ้วยที่ยังอยู่ห่างไกลนะ คนคนนี้ไม่มีสายตาไว้เล็งแลใครค่ะนะคะ คนอื่นสำหรับเขาเนี่ย พลังงานอื่นๆ ไม่ได้มี ไม่ได้มีความหมายอยู่ในสายตาเลย ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ดีนะคะ แต่สำหรับเขาคุณคือคนที่ดีที่สุด และเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้น การที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ เหมือนกับเขาได้เป็นตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเอง เขาชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณ เขารักตัวเองในช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกันกับคุณ มันเหมือนทำให้เขาเป็นสิบสี่อีกครั้ง เหมือนทำให้เขากลับไปเป็น ไปเป็นเด็กเนี่ย เยียวยา แน่นอนอ่ะ คุณ คุณเข้าไปทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้เจอกับคนที่เขาสามารถที่จะงอแงได้ healing family issue เนี่ย จะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเด็กๆ family issue นะคะ ปัญหาครอบครัว จริงๆเขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่อาจจะเหมือนกับเด็กที่ต้องการคนเอาใจใส่ คนดูแล คนสนใจ เพราะพลังงานคุณเป็น The Empress ความเป็นแม่ คุณเหมือนคนที่เข้าไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่จะงอแงกับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าอยากบอกอะไร เก้าดาบ ความคิดมาก ความเครียด เพราะความห่างไกลนี่แหละ และยังไม่ได้ลงเอยกัน เพราะพลังงานของคุณนั้นเป็นโสดอยู่เลย คุณอาจจะยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนกัน แต่ใจคุณและเขาตรงกันรักกัน เขาน่ะรักคุณมากกว่าที่คุณรู้ และที่เขาต้องเครียดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาอาจจะยังทำอะไรตามใจที่เขาปรารถนาไม่ได้ คุณอาจจะกำลังสนุกอยู่กับชีวิตโสดน่ะ ชาวตุลนะคะ แล้วไกลกัน คุณก็อาจจะไม่ได้ไปคาดหวังอะไรมากมายเนี่ย พลังงานของคุณเหมือนคนที่ปกป้องตัวเอง เพราะคุณยังไม่เปิดใจให้เขา ทั้งนั้นที่เขาให้คุณไปทั้งหมดทั้งใจ แล้วเขาพยายามที่จะรั้งตัวเองไว้ว่าอย่าทำอะไรมากเกินไปนะคะ เขาไม่ได้กลัวจะเสียฟอร์มนะ เขาไม่ได้อยากจะคีปลุกอะไรนะคะ แต่มันอาจจะเป็นพลังงานของคุณที่ พลังงานของคุณที่ทำให้เขารู้ว่าเขาจะเล่นๆไม่ได้น่ะเขาจะเข้ามาแบบรีบเร่งคุณไม่ได้น่ะเขาจะต้องเป็นคนที่คู่ควรแล้วดีพอกับคุณที่ทำให้คุณเปิดใจรักเขาได้แบบที่ เขาไม่ต้องสงสัยอะไร แต่ด้วยความที่เขาต้องเก็บความรู้สึกนี้ไว้นั่นแหละทำให้เขากดดันแล้วก็เครียดมากๆเลยเดทค่ะไพ่ของชาวพิจิก เดท แล้วก็เก้าดาบ สิ้นสุดความเครียดนะคะสิ้นสุดการรอคอยเช่นนั้นได้นะตัวเขากับคุณอาจจะเคยมีเรื่องที่เคยห่างหายกันไป เคยเลิกลากันไปหรือเคยพูดตัดจบกันไปต่อให้คุณจะแค่พูดหรือเปรยอะไรออกมาก็แล้วแต่พลังงานความรักเนี้ย เหมือนกับ สามารถ ฆ่าเขาได้เลยนะคะ ถ้าเขาเสียคุณไปอะ แต่เขายังไม่ได้เสียคุณไป แต่เขาคิดไปนะเขาคิดไปว่าถ้าเขาสูญเสียคุณเขาอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยอะ เนี่ยแปดไม้เท้าแน่นอนคำพูดเพียงแค่คุณพูดอะไรของคุณก็ไม่รู้ว่าเล็กๆน้อยๆว่า คุณอยู่คนเดียวได้มีความสุขดีคุณยังไม่ต้องการมีความสัมพันธ์นี่นี่คือไพ่ของคำพูดนะคำพูดคุณฆ่าเขาได้ไม่ใช่ฆ่าให้ตายแต่ว่าเหมือนจิตใจเขามันมันรู้สึกเหมือนถูกบีบจนแหลกละเอียดเลยอะ ไพ่เดทออกมาต่อกับความเครียดแล้วก็การสื่อสาร ไม่รู้ละคุณอาจจะมีวาจาที่เชื่อเฉือนมันไม่ใช่ว่าคุณจะดุเขาทุกครั้งนะคะแต่ว่าพลังงานของ The Empress เนี่ย จะมีพลังงานของราชินีดาบอยู่ข้างในนั้น คุณอาจจะไม่รู้ว่าคำพูดของคุณบางครั้งเนี่ยไป ไปทำร้ายหัวใจเขาอะค่ะทำร้ายความรู้สึกเขาคุณอาจจะพูดไปด้วยการที่คุณก็เป็นของคุณอย่างเนี้ยเนี่ยความโสดคนโสดแบบเฉิดฉายคนที่ไม่จำเป็นจะต้อง ไปอ้อนวอนขอความรักจากใคร บางครั้งก็อาจจะ ลืมตัวไปบางทีนะชาวตุลนะคะ ไพ่ Nine of Cup อยากบอกอะไรคะ Nine of Cup หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณจริงๆหากเป็นคนที่เคยเลิกลากันไปเดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณมานะคะการตามง้อการขอความรักและการเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้ตัวเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไม่ได้เบื่อคุณแต่เบื่อตัวเอง เบื่อสถานการณ์ตอนนี้ที่ต้องอยู่ไกลกันกับคุณเบื่อกับสถานการณ์ในตอนนี้ที่ต้องรอคอยการเดินทางเบื่อที่ยังไม่สามารถที่จะ เปิดเผยความรักได้อย่างหมดใจ เขาอาจจะมีเรื่องการเงินด้วยนะที่เป็นปัญหาในตอนนี้นะคะ การงานที่หนักเหนื่อยแล้วก็ได้เงินไม่ ไม่ได้เท่ากับที่ทำออกไปอะค่ะ นะเหมือนกับเป็นพลังงานที่ตัวเขาถูกถูกล้อมเอาไว้ด้วยปัญหาการเงินน่ะนะคะที่ยังทำให้เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ที่ยังทำให้เปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดที่มีกับคุณไม่ได้ยังมาหาคุณไม่ได้นี่แหละอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เขาเครียดนะกลัวว่าคุณจะเลิกกับเขากลัวว่าคุณจะมีใครมา พรากคุณไป กลัวว่าใครจะพรากคุณไปจากเขาอะ คนคนนี้กลัวที่จะสูญเสียคุณนะคะ เขาไม่สามารถสูญเสียคุณได้นะ คนคนนี้น่ะ Knight of Wands อยากบอกอะไรค่ะ การ take action ราชินีเหรียญ โอ้โห คุณเป็นที่รัก คุณเป็นหนึ่งเดียว เป็น the one ในดวงใจ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลย the world คนไกล ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ long distance love รักทางไกล หัวใจที่แข็งแรง The moon ไพ่ของชาวมีน โอ้ คนคนนี้เพ้อหนักเลยนะคะ ชาวตุล คุณจะรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย พลังงานคุณหนักแน่นเหลือเกินเลยเนี่ย แต่พลังงานเขาเหมือนเหมือนอ่อนละทวยไปหมดแล้วกับคุณนะคะ คุณมีอำนาจต่อใจคนคนนี้มากนะ แล้วพลังงานถึงใกล้กันนะ แต่ทำไมถึงได้รู้สึกถึงกันได้มากขนาดนั้น พลังงาน The Moon เนี่ยเป็นพลังงานของ intuition จิตวิญญาณ ความรู้สึกที่คะนึงหา คนคนนี้เวลานึกถึงคุณทีไรนะ เขาจะไหลลงไปกับความรักความคิดถึงความปรารถนาที่มีต่อคุณเหมือนเหมือนถอนตัวออกมาไม่ได้นะคะ รักแบบถอนตัวไม่ขึ้นนะนะคะ โงหัวไม่ขึ้นนะประมาณนั้นน่ะ หกดาบอยากบอกอะไรค่ะ อยากเดินทางจะแย่แล้ว Tower โอ้ มีเกณฑ์จะได้เจอกันแบบปุบปับฉับพลันนะ Strength ไพ่ชาวสิงห์ คนคนนี้ยึดมั่นอยู่ที่คุณ เขาไม่มีอีโก้ ไม่มีอัตตาใดๆแล้วค่ะ หากก่อนหน้านี้เคยเย็นชากับคุณ หากก่อนหน้านี้เคยทำเคยทำเฉย เดี๋ยวเข้าหา เดี๋ยวหายไปอะไรก็ไม่รู้ของเขา ดูจะบางทีดูรีบเร่ง บางบางทีดูอืดอาด แต่รู้ไหมคนคนนี้จิตใจเขามั่นคงอยู่ที่คุณ และเขาจะยอมคุณ เนี่ย Strength ไพ่ของสิงโตที่ยอม ยอมราชินีของเขา คุณเป็น My Queen ของเขาเลยนะ หกถ้วย การกลับมาของคนรักที่เคยมีประเด็นกันไป เคยพัง เคยจบกันไป เคยมีเรื่องอะไรของคุณต่างๆนานา เรื่องราวในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สุดท้ายยังไงก็จะได้กลับมาหากัน ครั้งแล้วครั้งเล่า คุณมีประเด็นกันกี่เรื่องเนี่ย เดี๋ยวพังกัน เดี๋ยวอยู่ไกลกัน เดี๋ยวเลิกกัน เดี๋ยวมีประเด็นเรื่องการเงิน การรอคอย ความหมกมุ่นอะไรต่างๆ เคยไหมที่จะหยุดรักกันได้ เคยไหมที่จะเลิกนึกถึงกันนะคะ ไพ่หกถ้วยออกมา confirm ว่าไม่เคย นี่คือคำตอบ Knight of Pentacles อยากบอกอะไรคะ อัศวินเหรียญ การสารภาพรัก การขอความรัก สองดาบ การตัดสินใจ คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องอะไร Emperor เป็นคู่กันกับ The Empress มาแล้ว คุณทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ในตอนนี้ตัวเขากำลังรู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างได้แล้ว เขากำลัง move on ออกมาจากชีวิตของเขาในตอนนี้ เวลานี้ หรือมีเกณฑ์มากเลยว่า เรื่องที่คุณกับเขารอคอยนะ ไพ่เดทจะสิ้นสุดลงคืออะไร การเงินที่มีปัญหาสถานการณ์ที่ไกลกัน แปดถ้วยนะคะ เขากำลังตัดสินใจที่จะออกเดินทางนะ หลังจากที่พลังงานเขาเต็มเปี่ยมแล้วเป็น The Emperor คู่ควรกับคุณแล้ว คนคนนี้จะได้เดินทางค่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะนะคะ เดินทางไป เดินทางไปหาเขา เขาเดินทางมาหาคุณ หรือเดินทางมาหาคุณแล้วออกไปด้วยกันแบบนั้น ใต้สำรับ Two of Cups สองถ้วยมากับแปดถ้วยก็เป็นสิบถ้วย ตัวตนเขาที่ต้องการจากคุณก็คือสิบถ้วย รู้แล้วได้ออกจากอะไรแปดถ้วย เพราะพลังงานคุณเป็นเก้าเหรียญคนโสด คุณจะได้สละโสดค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้าก็ออกมาด้วยเนี่ย ไม่มีอะไรยากเลยแล้วนี่ไง พอเราถามหาหกไม้เท้า ก็คือหกไม้เท้าอยู่ใต้สำรับออกมากำกับกับสองถ้วย คุณได้รับชัยชนะกับความสัมพันธ์นี้แน่นอนชาวตุล นี่แหละคู่ของคุณ คนต่างชาติเนี่ย The Emperor เนี่ยนะคะ นะ Emperor และ The World เนี่ยนะ ชาวเมษนะคะ เขาเป็นคู่ของคุณ เป็นคู่ที่ผูกพันกันระดับจิตวิญญาณสองถ้วย คุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้ออกเดินทาง อ่ะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ถึงชาวตุลค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวตุล การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงยั่งยืนกว่าชีวิตนี้ spiritual connection ไม่ใช่ชีวิตเดียว ไม่ใช่ชาติภพเดียวที่คุณพบเจอกัน มันนานมาก นานกว่านี้มากๆนะคะ มุ่งเน้นไปที่ความรัก Focus on love มองสิ่งดีๆในตัวทุกคน ถึงเขาจะมีบางอย่างบ้างที่คุณอาจจะรู้สึกไม่พึงใจนะ เพราะไพ่แองเจิลบอกว่าให้เปิดใจของคุณ คนรักที่อาจจะแตกต่างจากความคาดหวัง ขอให้คุณมุ่งเน้นไปที่ความรักค่ะ แล้วมองหาสิ่งดีๆในตัวเขา เขามีสิ่งดีๆมากมายที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ความรัก ความรัก New Love นะคะ คว้าโอกาสแห่งความรักในโอกาสนี้ที่จะเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ คนคนนี้แหละจะเข้ามาเป็นเหมือนกับ ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นสดใส ความรักที่กำลังจะก่อตัวขึ้น ในตอนนี้ที่คุณยังเป็นโสด และไพ่ New Love เกิดขึ้นมา แล้วไพ่การเดินออกจากความโสด นั่นแหละค่ะ คุณกำลังจะได้สละโสดนะคะ สัมผัสทางกายภาพ คนคนนี้เขาหมกมุ่นกับคุณมากๆเลยนะ อยากที่จะอยู่ใกล้คุณมากๆนะคะนะคะ อยากจะอยู่ใกล้ อยากจะเป็นเจ้าของครอบครองคุณ และปาฏิหาริย์และการขอพรทุกๆสิ่งมีของขวัญ นี่แหละ คือสิ่งที่สิ่ง คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมา คุณคือคนที่เป็นเหมือนของขวัญ เข้าไปในชีวิตเขาเป็นเหมือนกับปาฏิหาริย์น่ะ เขาเหมือนได้รับพรในทุกๆวันเลยอะที่เขามีคุณนะคะนะคะ เขาขอบคุณจักรวาล เขาขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้เขาได้รู้จักกับคุณ ขอบคุณที่คุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ และนี่คือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานความรักของชาวตุลดีมากๆนะคะ คุณได้สมหวังกับเขาแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานความรักของชาวตุลนะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ